แดนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับเป็นเจ้ากล่องเจ้านี่ปลาการ์ตูนหรือว่าปลาดอลลี่ ที่อยู่ในการ์ตูนเรื่องปลานีโม่นะครับ นี่มาแล้วแล้วก็เปิดสวิตช์เอ้า เสียหรือว่าอะไร ดูตาเขาสิครับ ว้าว สะบัดหางสะบัดปีกสะบัดครีบ ออกมาทางนี้โรโรโร คนถอยนะครับ ออกมาสิลูก อันนี้ก็แรบบิท
ปลาซิ่ง
อันนี้ก็ dinosaur ไทโนซอรัส เนี่ยอันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันพ่นไอน้ำได้นะ แต่เราไม่มีน้ำ ส่วนตัวนี้เรียกว่า มังกี้ ว้าว ตัวนี้ robot chicken โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye